สวัสดีค่ะ นี่แม่ไพสิมาแนะแนวลูกนกสุภาพรเด้อค่ะเด้อ คุณลำไยค่ะ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่คุณเรียกฉันลำไยก็เก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไม่รักกันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆ เออมองที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิ๊ฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายและไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอร์น้องอันน้องโบน้องฮันน้องขวัญก็ยังดี น้องเนชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะเนี่ย น้องแฟร์น้องพิมพ์น้องเฟิร์นล่ะเป็นอย่างบ่เอิ้นกันล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนดีหุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาเลกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นละที่ทันสมัย จมูกดูสั้นถึงคม เส้นผมก็ทำให้ไหล กระเป๋าก็พกโคลายกางเกงก็ยีนลีวายเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี ถามจริงจริงเธอมองที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร